เดี๋ยวคลิปนี้นะครับพาบุกคลังรถกระบะเกียร์ออโต้ที่บริษัทเพชรยนต์นะมีทั้งเกียร์ออโต้4ประตูยกสูงสีขาวรุ่น G นะครับรุ่น E ก็มีนะหรือจะเป็นตัวเตี้ยปี 21 ปี 22 ปี 23 ไมล์เริ่มต้นแค่ 11,000 นะครับฟรีดาวน์ทุกคันสนใจรุ่นไหนคันไหนทักไลน์มาได้นะนี่ครับมีเข้ามาใหม่เป็น TRD สีส้มแบบนี้ด้วยใครสนใจกระบะคลิปนี้ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทเพชรยนต์นะครับเดี๋ยววันนี้ผมนะเป็กเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์จะพาพี่ๆทุกท่านนะครับมาอัปเดตหน้ารถกระบะที่เพิ่งเข้าใหม่ทุกคันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับตอนนี้ที่บริษัทเพชรยนต์เนี่ยเราทยอยนำรถกระบะเข้ามาเยอะมากเลยนะเรียงตรงนี้นะเกือบ20คันทุกคันผมสัญญานะครับเกือบ20คันที่เรียงอยู่ตรงนี้ไปผมจะบอกราคาบอกเลขไมล์ให้พี่ๆทุกคันนะครับคันไหนผมยังไม่ทราบราคานะเพราะว่าอาจจะไม่มีป้ายแปะเช่นคันนี้นะป้ายไม่มีแปะนะครับเดี๋ยวผมขึ้นตัววิ่งให้นะครับ ในเรื่องของราคารถนะครับเลขไมล์และอัตราการผ่อนแบบฟรีดาวน์ทุกคันนะครับเดี๋ยวจะขึ้นอัตราการผ่อนแบบฟรีดาวน์ดอกเบี้ยรถกระบะนะครับที่บริษัทเพชรยนต์เราได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับเริ่มต้น 3.79 นะครับ 3.79 4 ปีนะครับแล้วก็ถ้าเป็น 5 ปีก็จะ 4.09 นะครับถ้าเป็น 6 ปีก็จะ 4.99 อะไรประมาณนี้นะครับก็จะขยับไปนะครับตามปีดอกเบี้ยรถกระบะนะครับมันจะสูงกว่ารถเก๋งแบบนี้ประมาณบาทหนึ่งนะครับสำหรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับแต่ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับเดี๋ยวขึ้นอัตราการผ่อนฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับใครอยากได้รถกระบะสักคันไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้แคปยกสูงแบบนี้นะครับหรือเป็นตัวเตี้ยเป็นตัวหน้าใหม่หน้าหมูป่าแบบนี้นะไม่รู้สึกกับไม่ถึงหมื่นนะคันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาพี่ๆรับชมกันทุกคันอยากได้เกียร์ออโต้อยากได้เกียร์ manual อยากได้ติด Carryboy หรืออยากได้ติดคอกนะครับเดี๋ยวพาไปดูคลิปนี้ครบถ้วนอย่างแน่นอนขออนุญาตเริ่มต้นที่คันแรกนะครับคันนี้เห็นมาแต่ไกลรู้เลยนะครับเป็นกระบะแคปออโต้นะครับ 2.4 รุ่น E แน่นอนผมมีปี 18 กับ 19 นะครับอยู่หลายคันมีปี 18 มีปี 19 นะถ้าเป็นปี 18 ราคาเริ่มต้นจะ 399 นะครับ399 419 นะครับ429 อะไรประมาณนี้แต่ถ้าเป็นปี 19 นะผมมีอยู่ 3-4 คันนะครับราคาก็จะมาสัก 459 นะครับไมล์ก็ประมาณสัก100,000 100,000 อะไรประมาณนี้นะครับแคปยกสูงออโต้มันเป็นรถที่อเนกประสงค์นะครับแล้วก็เสียการต่อภาษีถูกนะครับมันเป็นป้ายสีเขียวต่อภาษีถูกนะอย่างคันนี้นะครับก็เป็นแคปนะเป็นแคปนะ นั่งหลังได้นะแต่อาจจะนั่งไม่ค่อยสบายนะสำหรับตัวประตูแคปที่เปิดได้นะต้องบอกเลยคลิปนี้รถล็อกทุกคันนะครับต้องขออภัยด้วยนะรถล็อกทุกคันนะครับนะใช้งานนะครับแคปออโต้ใช้งานง่ายนะครับ ก็ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะครับอันนี้ยกสูงให้แล้วนะครับมีตัว Carryboy ขออภัยมีตัวแม็ก liner ให้แล้วนะครับ มี liner ให้แล้วนะครับสวยน่าใช้นะคันนี้ป้ายไม่มีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นราคาขึ้นเลขไมล์ให้พี่ๆนะสำหรับคันแรกนะครับ ใครสนใจนะครับแคปรูปไว้นะครับ แอดไลน์หาผมได้โดยตรง ทักหาผมได้โดยตรง ไม่ต้องผ่านแอดมิน ID PEK152 หรือโทร 0659513374 ทุกคันเดี๋ยวผมคัดให้นะครับ เดี๋ยวจะมาเช็คละเอียดให้นะ สนใจรุ่นไหนคันไหนทักไลน์เข้ามาได้เลย มาดูคันต่อไปนะครับกระบะตัวเตี้ยนะครับ รู้สึกว่าคันนี้จะเป็นเกียร์ manual หรือเปล่านะครับ ตัวหน้าใหม่หน้าหมูป่านะครับคันนี้ 2.4 Entry Z Edition นะครับ ปี 23 ไมล์หมื่นเดียวนะครับ ไมล์11,000 กิโลนะครับ ไมล์11,000 กิโลนะ ยังกับคุณได้รถใหม่เลยนะ Z Edition 400,000 กว่าเอง 449 ไมล์11,000 กิโลนะครับ คันนี้ได้เป็นปี 23 นะครับ ได้ปี 23 มีแม็ก liner ให้แล้วนะครับ กระบะพร้อมใช้งานนะครับ ใครอยากเอาไปทำมาหากินนะ คันนี้ผมแนะนำเลย ทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกทมให้เหมือนคุณได้รถใหม่นะครับโฉมปัจจุบันหน้าหมูป่านะครับโฉมปัจจุบันหน้าหมูป่าแบบนี้นะครับ สวยน่าใช้นะ เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้อีกทีนะครับ นี่สวยน่าใช้สีเทาดำเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นสีที่ผมชอบนะ โดยส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่ามันอยู่ระหว่างกลางระหว่างบรอนซ์เงินกับสีดำนะครับ ก็ได้เป็นสีนี้ ประมาณนี้ Z Edition นะ 2.4 นะครับ สวยน่าใช้นะ ปี 23 นะครับ ไมล์11,000 กิโลนะครับอ่ะใครสนใจก็ทักไลน์มาได้อ่ะมาดูคันต่อไป <coughs> เดี๋ยวจะพาดูทุกคันนะ ตามสัญญากัน ใครรอสีขาว ใครรอสีบรอนซ์ใครรอหน้าหมูป่าคันนั้นสีบรอนซ์นะครับ ใครรอสีขาว ใครรอดีแม็กนะครับ เดี๋ยวรอกัน อ่ะ มาดูคันนี้กันต่อนะครับ สีดำยกสูงนะครับ ทะเบียน 181นะได้ทะเบียนสวยน่าใช้ด้วยนะ เดี๋ยวขอดูราคาก่อน คันนี้ 439 ปี 18 เลขไมล์110,000นะครับ เป็นตัว Prerunner ตัว E นะ 439 เกียร์ออโต้นะ สีดำเกียร์ออโต้ แต่คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ ล้อแม็กเท่ๆนะครับ แม็ก6แฉกเท่ๆแบบนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ยกสูงนะครับ 439,000 บาท ตัว E 2.4 ตัว E นะครับ มี liner มี liner ของ Toyota แบบนี้ให้แล้วนะ เกียร์ออโต้นะ ปี 18 เลขไมล์110,000 439,000 นะ ผ่อนก็มาสัก 7,000 8,000 ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นราคาขึ้นอัตราการผ่อนให้พี่ๆแน่นอนนะครับ เป็นหน้าหล่อนะตัว E นะครับ เป็นตัว E นะ เราสังเกตจากไฟ ถ้าไฟแบบนี้จะเป็นตัว E นะครับ ถ้าเป็นโคมไฟเป็นโปรเจคเตอร์อ่ะ ก็จะเป็นไม่ E plus ก็ G นะครับ อ่ะ มาดูคันต่อไป เห็นป้ายดำรู้เลยนะ ผมยังไม่ดูข้างหลังนะ เห็นป้ายดำเป็น 4 ประตูนะครับ ยกสูงและเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เพราะว่า 4 ประตูเกียร์ manual ตอนนี้เรามีแค่คันเดียวนะ เป็นสีแดงนะครับ เห็นอย่างนี้ผมรู้เลย 2.4e นะครับ ยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้ 529,000 ปี 19.20 เลขไมล์120,000ไมล์120,000นะครับ กระบะออโต้สีขาว สวยๆ แบบนี้นะครับ ปีเท่าไหร่นะสกี้19.20 หรือเปล่า อ่ะ น่าใช่นะ เป็นปี 19.20 เลขไมล์120,000นะครับ สวยน่าใช้นะ สวยน่าใช้ รถล็อกนะ ขออภัยนะครับ มี liner ให้ นะครับสวยกริปนะครับ 2.4 รุ่น E ได้สีขาวนะครับไมล์ก็ไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะครับกระบะรีโวกระบะวีโก้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันทนนะครับวิ่งได้เป็นล้านโลนะครับสวยน่าใช้นะกระบะพร้อมใช้งานแบบนี้นะที่เพชรยนต์เราไม่ได้ขายรถ ที่เอาไปแล้วคุณต้องไป ซ่อมต่อไปทำอะไรต่อนะครับเราขายรถพร้อมใช้นะครับล้อหมุนออกไปเติมน้ำมันอย่างเดียวมีหน้าที่เติมน้ำมันอย่างเดียวภาษีพรบต่อให้ครบหมดแล้วนะครับเอามาดูคันต่อไปหน้าหมูป่านะครับตัวโฉมล่าสุดของเขาสีขาวด้วยนะครับกระบะทำมาหากินคันนี้ 419,000 ไมล์ 40,000 ปี 22ตะกี้เราเจอ439สีเทาดำใช่ไหมตัวเดียวกันนะครับเกียร์แมนนวลเหมือนกันนะครับคันนี้ถูกกว่า 20,000 แต่เก่ากว่า1ปีไมล์เยอะกว่า 30,000 โลนะครับชอบสีขาวมาคันนี้นะครับชอบสี เทาดำไปคันนู้นนะครับรุ่นเดียวกันนะครับล้อเลอะเหมือนกันเลยนะครับหน้ามาเทียบกันมากนะครับใครชอบสีเทาดำนะหรือใครชอบสีขาวนะครับได้ไมล์หมื่นเดียวคันเมื่อกี้ไมล์หมื่นเดียวคันนี้ไมล์อยู่ที่40,000นะครับ40,000 419,000นะครับเหมือนคุณได้รถใหม่นะใครจะเอาไปทำมาหากินวิ่งเข้าสวนนะครับหรือมีธุรกิจนะครับซื้อแบบนี้คุ้มกว่าป้ายแดงแน่นอนนะป้ายแดง 600,000 กว่านะครับตอนนี้ 400,000 ต้นๆเองคุ้มค่าน่าใช้ใครชอบคันนี้โทรหาผมติดต่อหาผมโดยตรงไม่ต้องผ่านแอดมินเดี๋ยวผมดูแลให้ด้วยตัวเองนะครับ0659513374 Line ID PEK152 ครับมาดูคันต่อไปมาดูคันต่อไปนี่โอ้โหหน้าหล่อช่วงนี้เข้ามาเยอะเนาะนะครับตัวเตี้ยนะครับตัวขออภัยหน้าหมูป่าไม่ใช่หน้าหล่อนะคันนี้นะครับสีบรอนซ์เมื่อกี้เราดูสีเทาดำใช่ไหมสีขาวมาดูสีบรอนซ์นะคันนี้ไมล์ 44,000 ปี 21นะครับ399อ่ะ ติดคอกให้เราด้วยนะ399ปี 21 ไมล์ 40,000 419นะแพงกว่า 20,000 บาทใหม่กว่า1ปีไมล์เท่ากันนะครับแล้วคันนู้นนะครับใหม่กว่าอีก1ปีนะเพิ่มไปอีก 20,000 บาทไมล์หมื่นเดียวนะครับแล้วแต่ชอบเลยนะอันนี้วัดกันที่สีละนะเพราะผมมองว่าปี 21 22 23เนี่ยมันใหม่เหมือนกันนะครับมันเป็นโฉมเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกันเหมือนกันนะเกียร์แมนนวลเหมือนกันแต่คันนี้เขาติดคอกให้แล้วใครไม่เอาบอกนะเดี๋ยวถอดให้ฟรีนะครับแต่ถ้าเอาไปก็ผมแนะนำนะคุณเอาไปแบบนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ไปถอดขายเป็นมือสองเองนะครับได้เงินเพิ่มนะครับอ่ะ ก็เนี่ยครับถอดขายเองดีกว่านะถ้าไม่เอานะหรือถ้าจะไม่เอาจริงๆผมแนะนำไปเอาคันอื่นนะสีขาวสีเทาดำนะครับเพราะว่าคันเนี้ยผมมองว่าต้องมีคนที่เขาอยากได้แบบนี้แหละนะครับทำมาหากินพร้อมเลย399เองปี21นะครับสวยน่าใช้แบบนี้นะครับทุกคันนะครับเราคัดรถมือ2คุณภาพเกรด A นะครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมล์กอไมล์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับทุกคันสวยน่าใช้เอามาดูกันต่อไปเห็นป้ายดำแบบนี้นะครับเกียร์ออโต้4ประตูนะคันนี้เป็นตัว E นะครับ 2.4 ตัว E นะครับหน้าหล่อแบบนี้ปี 18 19 ประมาณนี้นะครับอ่ะ499 ปี 18 ไมล์ 150,000 ไมล์150,000นะครับ 2.4 รุ่น E เกียร์ออโต้ยกสูงนะครับ ลุยน้ำได้นะ ใครอยากได้นะ ที่บ้านแบบมีผู้หญิงด้วยมีผู้ชายด้วยนะ อยากได้เกียร์ออโต้นะผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีผมแนะนำเลยคันนี้ 499 เองนะครับ ได้ 4 ประตูนะครับ ไปกันทั้งครอบครัวนะครับ มี Carryboy ให้แล้วนะ มี Carryboy ติดให้แล้วนะ ลงจดทะเบียนอะไรครบถ้วนนะครับ ครบถ้วนเลยนะ 499 ใครสนใจคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะ 499 ผ่อนก็สัก 8,000 นะ 8,000 หน่อยๆ 8,000 กว่าเดี๋ยวขึ้นอัตราการผ่อนให้นะ มาดูคันต่อไปหูผมเห็นไฟแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวไม่ G ก็ E พัทน่ะอย่างเงี้ยนะครับ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์มี daylight ให้แล้ว สีขาวนะครับ สีขาว 4 ประตู ยกสูงเกียร์ออโต้แน่นอนนะครับ มีหูช้างข้างหน้านะคันนี้จำปีไม่ได้อะเดี๋ยวขึ้นอัตรา ขึ้นรายละเอียดให้นะ มุมบนขวานะครับ แต่สวยเลยนะ มองหน้าแบบนี้นะครับ ไม่ E plus ก็ G อ่ะนะครับ น่าจะเป็น G หรือเปล่านะ สีขาวด้วยนะครับ สวยน่าใช้นะครับ 4 ประตู ออโต้ยกสูง สีขาวแบบนี้เลยนะครับ มีนี่ครับ Carryboy ให้แล้วด้วยนะ ใครสนใจรถที่มี Carryboy ปกติรถที่มี Carryboy มันมักจะไม่ค่อยมี liner แต่คันนี้มี Carryboy แล้วมี liner ให้ด้วยนะครับ สวยน่าใช้ 4 ประตูออโต้ยกสูงนะครับ4ประตูออโต้ยกสูงน่าจะเป็นรุ่น G นี่ไง นะครับตัว G นะ มีกล้องถอยนะครับ โลโก้ G ชัดๆเลย ใครสนใจคันนี้ราคาจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นราคาให้ขึ้นอัตราการผ่อนให้ ขึ้นเลขไมล์ให้พี่ๆแน่นอนนะ ต้องบอกเลยว่าตอนแรกผมอ่ะไม่ได้กะจะมาถ่ายนะ แต่น้องๆบอกพี่เป๊กไปถ่ายรถกระบะให้หน่อยเถอะนะครับ คนดูเยอะคนทักเข้ามาเยอะนะครับอ่ะมาถ่ายนะครับ ตามที่น้องๆเขา request นะครับ น้องบอกเฮ้ยพี่เป๊กไปถ่ายให้หน่อยอ่ะถ่ายให้ก็ถ่ายให้นะครับ ประมาณนี้ อ่ะใครอยากได้รุ่นไหนคันไหนคันนี้มันติดจองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามนะ Isuzu D-Max คันนี้ ติดจองนะครับเลยขออนุญาตข้ามอ่ะมาดูคันต่อไปสีดำไหมสีดำยกสูงแคปออโต้นะครับ 2.4 รุ่น E แคปยกสูงออโต้นะครับ 449,000 เป็นปี 19 ไมล์140,000นะครับเป็น Prerunner นะครับออโต้ยกสูงนะตัวหน้าหล่อแบบนี้เห็นไฟอย่างนี้รู้เลยเป็นตัว E นะครับตัวเริ่มต้นนะก็สีดำนะครับสีดำเป็นแคปออโต้นะครับขวัญใจมหาชนใครสนใจก็ทักไลน์หาผมนะครับ 0659513374 ติดต่อหาผมโดยตรงไม่ต้องผ่านแอดมินเดี๋ยวดูแลให้นะครับรถกระบะมีอีกนะครับมีอีกแล้วก็เดี๋ยวให้ดู Fortuner ด้วยนะครับกระบะคันนี้นะครับทะเบียนระยองนะครับแต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นทะเบียนกทมให้นะครับ รีโวนะครับ 2.4 รุ่น E ยกสูงนะครับ 2.4 รุ่น E ยกสูงคันนี้แต่คันนี้สวยเลยติด Carryboy แบบพอดีหลังคานะครับไม่ได้แบบสูงเกินไปนะไม่ได้ดูทะคะนะครับคันนี้เดี๋ยวดูราคาก่อน 519,000 นะปี 19.20 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขึ้น อัตราให้นะขึ้นรายละเอียดให้นะครับคันนี้ไมล์140,000ปี 19 นะไม่รู้จด 20 หรือเปล่านะเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับสวยน่าใช้นะเป็นกระบะออโต้อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจที่เพชรยนต์นะคันนี้ปี 19 นะครับ519 519 ไม่รู้จด 20 เปล่านะเดี๋ยวขึ้นให้นะครับสวยน่าใช้นะ พี่ๆดูตรงนี้10กว่าคันนะครับผมพูดเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับประมาณนี้ดีกว่านะใครสนใจรถกระบะนะครับทักกันมาได้เลยนะครับไม่ได้ถ่ายมา2อาทิตย์แล้วนะครับน้อง request บอกพี่เป๊กไปถ่ายรถกระบะให้หน่อยนะครับคนดูเยอะนะคนดูเป็นพันเป็นบางคลิปเป็นหมื่นนะครับต้องมาถ่ายเอาใจน้องๆมันนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูคันนี้ดีกว่า Fortuner สีขาวมุก วันนี้เดี๋ยวลงรถกระบะนะครับเว้นสักวัน2วันเนี่ยผมจะพาไปบุกคลังรถครอบครัวพาไปดู Fortuner นะ10กว่าคันนะครับมี Mu X มี Fortuner นะทยอยเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับอย่างคันนี้939 ปี 18 ไมล์ 70,000 2.4 รุ่น V นะครับ 2.4 V นะครับคันนี้ปี 18 ไมล์ 70,000 นะถ้าอยากได้สเปคแบบนี้ผมมีอีกเยอะนะครับ TRD สีดำ TRD สีขาวทักไลน์มาได้เลยนะครับสนใจก็โทร 065 951 3374 มาครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยเข้ามาใหม่แบบนี้วันนี้จุใจเลยนะกระบะโหนับไม่ไหวนะเยอะอยู่นะครับประมาณนี้ดีกว่าวันนี้ขอตัวก่อนสนใจคันไหนโทรเข้ามา 065 951 3374 ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้นะครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ